หุยพี่เอกทำไมตัวเราเล็กลงหรือว่าสิ่งของต่างๆมันใหญ่ขึ้นกันแน่โอ้ยมีคุณครูใจร้ายคุณครูใจร้ายกำลังจะกินพวกเราเข้าไปในปากแล้วว่าโอ้โหดูทางนี่มันแคบมากเลย
ระวัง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 เพียกตีโค้ง
ไอ้ ที่โค้งที่โค้ง
And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up.
เฮ้ยพี่ฝนเราไม่ได้มาโรงเรียนกันนานมากเลยเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะคิดถึงโรงเรียนมากเลยวันนี้ได้กลับมาโรงเรียนสักทีดีใจจังเลยนะพี่เอก
นี่ไงแต่เพื่อนๆก็มาด้วยเหมือนกันเนาะ
เออใช่ดีแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้คุณครูเขาว่าอะไรนะเนี่ย
คุณครูเขาบอกว่าให้เราเข้าไปเรียนที่ห้องของตัวเองได้แล้วไงเพราะตอนนี้มันก็แปดโมงกว่าแล้วอะ
ใช่แล้วล่ะเด็กๆตอนนี้นะแปดโมงกว่าแล้วเคารพธงชาติเรียบร้อยเข้าเรียนได้แล้วล่ะจ้าเด็กน้อย
โอเคพี่ฝนงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าเรียนกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเคพี่เอกห้องเรียนพี่เอกอยู่ตรงไหนอะ
จำไม่ได้แล้ว
งั้นเดี๋ยวตามพี่ฝนมาก็แล้วกัน
<laughs> โอเคโอเค
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาแล้วทุกคนนี่ไงห้องเรียนของเรา
โอ้นี่ไงห้องเรียนของเรา
โอ้โหเอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนขอนั่งก่อนนะ
นั่นมันที่นั่งคุณครูไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยพี่เอกพี่ฝนมาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย พี่ฝนมาอยู่ในห้องเรียนแล้วว่ะโอเคตอนนี้เราจะต้องเริ่มเรียนกันแล้วนะวิชาแรกของเราในวันนี้ก็คือวิชาวิทยาศาสตร์ล่ะ
อ้าว เรานั่งเรียนได้เลยเหรอ
ใช่นั่งเรียนได้เลยมาเร็วมาเร็วนั่ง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 
เอ๊ะ พี่เอกว่ามันแปลกๆอยู่นะ
เออแล้วทำไมคุณครูไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้นอะพี่เอกดูสิ
<laughs> อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มันเกิดอะไรกันขึ้นล่ะคุณครูขา
เหรอเหมือนจะมีอะไรแปลกๆอยู่ข้างนอกนะเราต้องลองไปสำรวจกันดูแหละ
เอาล่ะเด็กๆตอนนี้ชั้นเรียนของเราอ่ะแย่แล้วล่ะมันมี monster เข้ามาบุกทำร้ายเด็กๆตอนนี้พวกเราจะต้องหาทางออกกันก่อนนะโอ้โห monster เหรอคะคุณครูทำไงดีล่ะ
มาได้ไง monster มาดูข้างนอกสิพี่ฝน
มาดูเร็วมาดูเร็ว
น้ำท่วมเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแสดงว่า monster มันจะต้องทำลายโรงเรียนเราแน่ๆเลยอ่ะ
เหรอเรากระโดดไปข้างหน้าดูหน่อยดีกว่า
ฮึบ มาเร็ว
โอ้ยกระโดดพร้อมกันก็ไม่ได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่เอก
นะเปียกกระโดดไปโดนขาน้องเขากระเด็นลงมาเลย
มาเร็วเข้า monster มันจะต้องตัวใหญ่เฮ้ยดูนี่สิ monster มันทำให้ดินสออ่ะกลายร่างเป็นดินสอแท่งบะหือมาเลยอ่ะ
อ้าวกลายเป็นดินสอยักษ์ไปซะแล้ว
ใช่แล้วโอ้ทำไงอ่ะ
กระโดดข้ามมาเร็ว
มันจะต้องมีแบบไอ้เจ้ายักษ์ตัวเขียวตัวใหญ่ๆแน่นอนเลยอ่ะ
เออพี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมียักษ์ไหม
แล้วเราจะต้องไปทางไหนอ่ะ
เรากระโดดข้ามมาแล้วใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วแล้วเราต้องไปทางไหนเอานี่ไงทุกคนเฮ้ยพี่เอก นี่มันชั้นเรียนวิทยาศาสตร์ที่พี่ฝนชอบนี่นะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นมันน้ำยาอะไรกันนั่น
สีน้ำยาแปลกๆนะอ้าวพี่ฝน
โอ้ยเออทำไมพี่ฝนตายอ่ะ
พี่ฝนไปสัมผัสโดนน้ำยานี้แน่เออเออแหะ
โอ้เออตายเลยอ่ะดูดิโอ้โหเราต้องกลับมาใหม่ด้วยอ่ะ
น้ำยาอะไรเนี่ย น้ำยาอะไรอ่ะ
น้ำยาอะไรก็ไม่รู้อ่ะต้องกลับมาใหม่เลย
อ๋อพี่ฝนไม่ได้เซฟตรงนี้ไง
มาเร็วมาเร็วมาเร็วฮึบ
เฮ้ยงั้นเรากระโดดข้ามไปบนนี้ดีกว่า
ใช่ เราจะต้องโดดไปบนโต๊ะ แล้วก็ข้ามไปฮึบไอ้เกือบตก
อ้าวเพื่อนไม่ไป
ฮึบไอ้เพื่อนโอ้โหเกือบไปนิดเดียวโอ้โหโอ้โห
เพื่อน เพื่อน เพื่อนเกิดอาการกลัวเล็กน้อย
ฮึบฮึบมาแล้ว
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนคนนี้เขามากระโดดอยู่ตรงนี้ได้อะ
เอ้า ทำไมเพื่อนไปกระโดดได้แสดงว่ากินยาแก้พิษแล้วแน่นอนเลยอ่ะ
จริงเปล่า
เฮ้ยพี่เอกแล้วเนี่ยมันมีน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีน้ำหก้ด้วยอ่ะ
โอ เด็กน้อยมันเป็นน้ำจากห้องน้ำนั่นเองห้องน้ำมันรั่ว
ใช่งั้นพี่เอกว่าเราควรกระโดดข้ามไปก่อนที่เราจะโดนน้ำห้องน้ำ โดนน้ำห้องน้ำตัวแตกเลยอ่ะ
อึ๊บ อึ๊บเอาละมาแล้วผ่าน
เนี่ยเพื่อนโดนน้ำห้องน้ำตัวแตกเลยอ่ะไม่มีชื่อขึ้นอ่ะคนนี้ใคร
โหแย่จังเลย มาเร็วพี่เอกเร็ว
พี่เอกกำลังไปอยู่แต่ว่าวิ่งชนกันแล้วมันก็ช็อตอ่ะแล้วมันก็
เฮ้ย เร็วเข้าเด็กๆเร็วเข้าพี่เอกคุณครูเขาบอกว่าให้เรากระโดดไปบนตัวเขาอ่ะแล้วเขาจะส่งตัวเราขึ้นไป
โดนกระแทกอ่ะ เอา โอ้โหคุณครูแต่เหยียบหัวคุณครูมันเป็นบาปนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเด็กๆไปเร็วแล้วเข้าเดี๋ยว monster มันมา
โอเค งั้นอาจจะ
มาแล้ว
พี่เอกโดนเหยียบ
พี่ฝนไปแล้วพี่เอกโอ้โห เฮ้ยพี่เอกทำไมตัวเราเล็กลงหรือว่าสิ่งของต่างๆมันใหญ่ขึ้นกันแน่
อยู่ที่ไหนเนี่ยอันนี้มันกุญแจ
นี่เราอยู่ที่ไหนอะ
พี่เอกว่าทั้งเราทั้งครูเนี่ยโดนย่อกันหมดเลยนะ
โอ้แย่แล้วนี่เราโดนไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนกันแน่เลยนี่
โหคุณครูครับคุณครู
เราต้องรีบไปแล้วล่ะพี่เอกนี่มันห้องอะไรอะ
ไม่รู้ว่าเหมือนเป็นห้องห้องโอ้
เออ เอ้ยพี่เอกตกไปเหรอ เอาตายเลย
พี่ฝนพักพี่เอกเลย
พี่ฝนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่เดินไปยืนเฉยๆทำไมหล่นล่ะเอ้ยใครเนี่ย
แสดงว่าห้องนี้มันจะต้องเป็นห้องเก็บของแน่นอนเลยอะ
เอ้า ทำไมเพื่อนกระโดดกลับมา
เร็วเข้าพี่เอกเร็ว
กระโดดกลับมาปะกัน
ฮึบต้องขึ้นทางนี้
อย่าอย่าดันพี่เอกอย่า
มาเอ้ยตกใจหมดเลยคุณครูขึ้นมายืนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย พี่เอกคุณครูขึ้นมายืนคอยเฉยเลยอะขึ้นมาเร็วมาก
เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกกำลังไป
เร็ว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 
เอ้า ขึ้นทางนั้นไม่ได้อะมันต้องไปขึ้นทางนั้น
ต้องขึ้นอีกฝั่งนึง
โธ่
เร็วเร็ว
โอ
นี่ดูดิที่นี่มันมีสีอะไรก็ไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยอะแล้วครูเขาบอกว่าสีตรงนี้มันมีพิษด้วยนะ
้
ทำไงดีอะมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
เรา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 ทำไงอ่ะเรากระโดดไปบนกระป๋องนี้ได้ไหม
นี่ทางนี้อ๋อเออ
เอ้าตาย
กระป๋องสีมีพิ
โธ่
ษ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
อ่ะเราต้องกระโดดไปบนสีแทนที่จะบนกระป๋อง หาเร็ว
โอ้แล้วสีก็เขียวเหมือนตัวพี่เอก
เอ้ยเพื่อนเออเพื่อนผลักตายเลย
อ้าวพี่ฝนไปไหนแล้ววะ
เพื่อนผลักพี่ฝนตกลงมาดิตายเลยอ่ะ
พี่เอกว่า พี่ฝนวิ่งแล้วแบบไม่มีเบรกเปล่า
เฮ้ยโอ้โหโดนอะไรเนี่ย
พี่เอกจะขึ้นนะเพื่อนก็ขึ้นไปดิพี่เอกจะได้ขึ้นได้ ทำไมปีนท่านั้นนะขึ้นไปสิ เพื่อนไม่ขึ้นนะ
กำลังไปกำลังไป
อ้าวเพื่อนเป็นไรอะ
เพื่อนเป็นไรอ่ะทำไมเพื่อนไม่ขึ้นนะ
เพื่อนขึ้นดิเราเอามา
เพื่อนขึ้นไปเร็ว
เอาไม้แย่ตูดเลย
ขึ้นขึ้นไปเร็วเข้า
เอาไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเฮ้ยพี่ฝน
โอ้ยพี่ฝนตกลงมา
โอ้ยเร็วขึ้นมาข้างบนเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้
ไฟไหม้
ไฟไหม้ โอ้ my god ไฟไหม้พี่ฝนระวังให้ดีนะจอร์จไม่อยากเป็นจิ้งจกย่าง
โอ้พี่เอกโดดมารวดเดียวถึงเลยมา
ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคจอร์จหลับตาไว้นะฉันกำลังกระโดดไปมันจะต้องผ่านได้นี่ไงฉันผ่านแล้วฉันเก่งไหมล่ะเก่งมากเก่งมากมาเร็วมาเร็วเฮ้ยนี่มันไม้บรรทัดยักษ์
อันนี้มันอะไรอะไม้บรรทัดเหรอ
ใช่ไม้บรรทัดยักษ์กระโดดลงไปเร็วพี่เอกเร็วฮึบแล้วนี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้เป็นโต๊ะอะไรบางอย่างอะอยู่ไหนอะ
โต๊ะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วเราให้เราไปทางไหนอ่ะ
น่าจะต้องไปทางนี้แหละไปตามไม้บรรทัดเนี่ย
นี่ไง ปึ๊บ มาแล้วทุกคนกระป๋องสี โดดได้ไหมเนี่ยกระป๋องสีเนี่ย
ทำไมกระป๋องนี้โดนได้อะ
ฮึบ เฮ้ยเขาบอกว่าให้เรากระโดดไปบนนี้เลยเนี่ยไม้กวาด
ใช่
ปึ๊บมาแล
คุณครูบอกว่าให้ปีนบนไม้กวาดไปใช่ไหม
้ ว
เฮ้ย
พี่ฝนลงมาข้างล่าง
เอาอยู่ไหน แล้วแล้วพี่ฝนลงไปข้างล่างทำไม
เอ้า ทำไมถึงตาย
ก็คุณครูเขาบอกให้เราปีนขึ้นมา
ให้เราปีนใช่ไหม มาแล้วอึ๊บโอ้โหไม้กวาดยาวมากเลยอ่ะมันปีนขึ้นไปถึงท่อระบายอากาศด้านบนเลยใช่ไหม
ใช่
มาแล้วมาแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้วนี่พี่ฝนเราจะต้องไปตามทางตรงเนี้ยที่มันแบบ
ทางไหนอ่ะ
มันจมอยู่ในน้ำอะไรบางอย่างอ่ะ
เฮ้ยมันมีน้ำท่วมเหรอพี่เอก
อืมน่าจะจากชั้นบนน่ะ
คุณครูบอกว่า คุณครูบอกว่าให้เรารีบวิ่งไปนะวิ่งไปแบบเร็วๆด้วยล่ะ
จริงเหรอมันจะวิ่งเร็วจริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงฮึบโอ๊ยกระโดดหล่นเออ
อ้าวทำไมตายอ่ะ
ตกลงไปในลาวาเลยอ่ะ
แล้วจะทำไงให้วิ่งกระโดดไปได้อ่ะ
นี่ไงคึบนี่ไง แบบมันจะวิ่งเร็วมากอะพี่เอก
เอ้ย มันเลยอ่ะ
ฮึบ ฮึบ
ทำไงดีอ่ะ
อึบมาแล้วมาแล้ว ฮึบ
งั้นเอาทาง
นี่
งั้นพี่เอกมาทางนี้แล้วกันนี่นี่นี่เอามุมนี้นะ
ฮึบ โอ้โหกระโดดไปแล้วฮึบโอ้โหเหมือนในนี้เลยฮึบ
เฮ้ย อืด อืดอืด
โอ้ยจะถึงแล้ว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 เย
อืด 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 เฮ้ยโอ้โห
้ พี่เอกเร็วเข้า
ไปแล้วครับอื
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวจะต้องกระโดดบนแผ่นกระดาษ
ม ทำไมทำไม ทำไมอยู่ดีๆเราก็กระโดดเร็วขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยว้าวอุ้ยเลยเลย
เร็วคุณครูบอกให้เราวิ่งเร็วไงมาทางนี้มาทางนี้ถึงแล้ว
เลยอ่ะ
มันจะมี monster อะไรอ่ะพี่เอกพี่ฝนยังไม่เห็น monster เลยนะ
ทำไมเรามาโรงเรียนคราวนี้แปลกๆอ่ะเนี่ย
โอ้โรงเรียนแปลกมากเลยอ่ะของทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวก็เล็กเดี๋ยวก็ใหญ่ทำไงดีอ่ะแล้วนี่มันน้ำอีโคไลอีกแล้วเหรอ
โอ้เรา เราอยู่ในห้องครัวแล้วมันแบบมันล้มไง
ฮึบ อ๊บเอาล่ะ
มีโต๊ะล้ม
ผ่าน
ทับน้ำอีอีโคไลที่แบบไหลมาเนี่ย
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ย ทำไมตายอ่ะ
พี่เอกโดนน้ำอีโคไลเหรอ
พี่เอกว่าพี่เอกไม่โดนอ่ะ
พี่ฝนกำลังกระโดดขึ้นมาบนโต๊ะกินข้าว
หรือมันจะโดนนิดนึงพี่เอกก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ก็ต้อง โดด ผ่านข้ามไปโอ้โหทำไมจะต้องทำโต๊ะให้มันซิกแซกแบบนี้ด้วยเนี่ย
เอ้ยเออเกือบตกโต๊ะเลยนะ
ไม่เข้าใจเลยเอ้า
โอ้เกือบตกโต๊ะเลยอ่ะ
ฮึบมาแล้วทุกคนพี่เอกเร็ว
เดี๋ ตกลงโต๊ะตรงเนี้ย
ฮึบ
เรียงไว้ทำไม
มาแล้วโอ้ยเพื่อนโอ้ยเพื่อนชนเฮ้ยผ่านแล้วอ่ะพี่เอก
จริงอ่ะ
มาเร็วเข้าเฮ้ยเราอยู่กันที่ไหนเนี่ยโอ้ยมีคุณครูใจร้าย
รอเดี๋ยว
พี่เอกคุณครูใจร้ายโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่เหรอ
เนี่ยคุณครูใจร้ายกำลังจะกินพวกเราเข้าไปในปากแล้วว่าคิดว่าพวกเรากลายเป็นคุกกี้อะสิ
ไหนเนี่ย ไหน
นู่นไง
เอ้า พี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เห็นไหม นี่อยู่นี่เห็นเปล่า
อ้าวอยู่ข้างหลัง
ใช่เร็วพี่เอกเร็ว
<laughs> แล้วทำไมต้องไปหาคุณครูคนนั้นด้วยอ่ะ
ใช่ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคุณครูกำลังจะกินพวกเราเข้าไปแล้วแทนคุกกี้ด้วยสิ
แสดงว่าเขาต้องโดนผีสิงแน่เลย
คุณครูตาแดงมาเลยอ่ะ
เออคุณครูโดนผีสิง
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
มาแล้วเข้าทุกคนโอ้คุกกี้ตรงนี้ก็น่าอร่อยมากเลยอ่ะดูดิ
มาถึงแล้ว
ผีสิงแล้วคุณครูผีสิงกินเข้าไปแน่เลย
เอาเรา
อุ้ยเด็กๆโดนกินเข้าไปแล้
เพื่อนไม่กระโดดเข้าไปอ่ะ
ว เพื่อนก็ไปเพื่อนก็ไป ไปเร็วเพื่อน
พี่ฝนมายัง
นี่ไงกำลังไป
มาดิ
ฮึบ มาแล้วเพื่อนมาแล้ว มาแล้ว
ไปแล้วนะ
มาแล้วเพียก
ว้า
ฮึบ อุ้ยครูผีสิงกินพวกเราเข้าไปแล้ว ช่วยด้วยอ้าวเฮ้ยนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ทำไม ทำไมรอบนี้โอ้โห
โอ้โห
นี่โรงเรียนจริงเหรอ
ทำไมรอบนี้กลับมาโรงเรียนที่มันโห โหดร้ายจังเลยทางนี้เหรอเฮ้ยเพื่อนมาทางนี้อ่ะ
น่าจะใช่เพื่อนเดินไปทางนั้น
เพื่อนเดินเพื่อนเดินได้
โอเค
แล้วทางไหนทางนี้เฮ้ยทางนี้ไม่ได้
นี่นะมีเพื่อนเดินแล้วมีเพื่อนเดินแล้วเราต้องไป
เฮ้ยทางนี้ไอ้ไอ้เกือบตก เกือบตกแน่
มาเร็วมาเร็ว
ทางไหนต่อนี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่เพื่อนไปแล้ว
อ๋อเพื่อนนำแล้วเพื่อนนำแล้ว
เย้ save save ก่อนพี่เอก save ก่อน
save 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 save
โอ้โหนี่มันหือกับดักชัดๆเลยดูดิ มันมีใบเลื่อยโอ้โห
มีใบเลื่อยด้วยเหรอ
หางจอด โอ้ยแย่แล้วหางจอดไปโดนอ่ะพี่เอก พี่ฝนกำลังไปแล้วทุกคนใจเย็นนะกำลังกระดึบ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 มาแล้วผ่าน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 แล้ว
มาแล้วมาแล้วดีใจด้วยเร็วเร็ว
กำลังมากำลังมาเย้
เย้เอ้า
ไปแล้วฮึบ
เพื่อนผลัก <laughs> เพื่อนผลักพี่เอกออกมา
เฮ้ยพี่เอกเราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่เราอยู่ในสวนกันงั้นเหรอ
แล้วเรามี respawn จี๊ปนี่เขาว่าอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ๋อเขามีรถให้เราขับด้วยพี่ฝน
อ๋อมีรถให้เราขับด้วยเหรอ
พี่ฝนมีรถอ่ะ
พี่ฝนมีรถนี่ไง มาแล้วรถมายังอะ
เออ รถมาแล้วถ้าเราไปด้วยกันเราจะตกลงไปพร้อมกันไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะไปเลยพี่เอก
อ้าวขึ้นมาพอ
ขึ้นแล้วพร้อม
เยอะขนาดนี้เหรอไปแล้วนะ
ไปเร็วไปเร็ว
เย
ไปเลยอู้หู
้ ช้าจัด
ไป
<laughs> ไปได้ทีละคน
ตกก็ดิ
น้ำหนักเยอะเกิน
อ๋อน้ำหนักเยอะเกินน่ะ
โอ้ยน้ำหนักเกิน
น้ำหนักเกินเราต้องแบบไปทีละคนแล้วอ่ะพี่เอก
อ้าวเดี๋ยวพี่เอกเอาคันนี้ก่อน
คันนั้นนะโอเคเดี๋ยวพี่ฝนไปคันนี้แหละ
แหว
เม
น
นมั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 นเม
นั่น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 นั่
นมาแล้วมาแล้วมัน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 เมน
น เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ไปแล้วไปแล้วเร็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 วเน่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 
เป็นการขับรถที่ซิ่งมาก
น
นี่ถ้าเพื่อน respawn ในตอนนี้
อ้า อ้า
เอ้ยเกือบไปเอ้ย
โอ้เกือบโอ้โห
เฮ้ยพี่ฝนพี่ฝนระวังนะ
โอ้เกือบเกือบเกือบ มาแล้ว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 กำลังไปกำลังไปฮึบโอ้โหดูทางนี่มันแคบมากเลย
ระวัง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 พี่เอกตีโค้ง
ไป ตีโค้งตีโค้ง
พี่เอกตีโค้งแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยชนชนชน่
ฮึบมาแล้วโอ้ยไม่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 ไม
แม
อุ้ยพี่ฝนเข้ามาแล้ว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 
่ น
เย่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 ว้า
เรียบร้อย
ย
พี่เอกผ่านแล้ว
เย้ผ่านแล้วเหมือนกันสุดยอดเลยเย้
เย นี่ไงคุณครูเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
้
โอ้ทุกคนหลบหนีออกมาได้เรียบร้อยแล้วจากการช่วยเหลือของคุณครู
เอ้า
<laughs> จริงเหรอครับ
ตกลงนี่คุณครูเป็น monster ใช่ไหมใช่ป่ะ
อะไรกันแน่เนี่ย
เออคุณครูน่าจะเป็น monster นั่นแหละ
อืม
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้พี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกต้องขอลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า